คลิปนี้เนื้อหาช่วงต้นคลิปกับท้ายคลิปคนละเรื่องกันเลย ดูให้จบนะครับ
นี่คืออะไรครับพี่โอ๊คตั่ง
อันนี้
ที่นั่งหรืออะไรครับเนี่ย
เป็นตั่งที่นั่งนะฮะของเจ้า
ครับ ของเจ้าเลยเหรอครับ
ของระดับอาจจะเจ้าหรืออาจจะระดับแบบขุนนางชั้นสูง
ครับ
นะของพม่านะฮะ
อ๋อ
คือเราจะมีรูปถ่ายเก่าสมัยศตวรรษที่ 19เนี่ยเราจะเห็นภาพของเจ้าชายพม่าเนี่ยนั่งนะฮะก็จะมี
ครับ เล็กมากเลยนะพี่
ไซส์เล็กอันนี้ถือว่าอาจจะนั่งคนเดียว
ครับ
มีนั่งคู่ด้วย นั่งคู่อาจจะยาวกว่านี้นิดนึงนะฮะ
อ๋อ ครับ
ที่อยากจะให้ชมเนี่ยก็คืองานอันนี้ค่อนข้างละเอียดเลยเรามีคลิปหนึ่งที่เราพูดถึง ดอกพุตาน
พุทธานครับ
ลายดอกพุตานในเฟอร์นิเจอร์ไทยเนี่ย
ครับ
เฟอร์นิเจอร์พม่าก็มีเหมือนกันนะครับ
มีเหมือนกันดอกเดียวกันกับเราด้วย
เนี่ย ตามข้อสันนิษฐานที่เคยมีคนบอกมาว่าน่าจะเป็นมาจากดอกโบตัน
ครับ
อันนี้น่าจะหน้าตามคล้ายๆดอกโบตันมากกว่านะฮะก็คือ
ครับ
ได้รับอิทธิพลจีนแหละครับที่เรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ และความสวยงามแต่ในนี้รายละเอียดจะเยอะมากเลยจะมีทั้งเทวดาทั้งอะไรอยู่ในนี้นะฮะเดี๋ยวลองซูมเอามีพญานาค
โอ้ มีทั้งหน้าทั้งหลัง
มีทั้งหน้าทั้งหลังมีทั้งพญานาคนะฮะแล้วก็สิงห์พม่า
เออ ด้านนี้ด้านนี้ ครับ
นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะพูดถึงนรสิงห์ก็ได้
โอ้โห อ๋อ
นะฮะเพราะนรสิงห์นี่ก็เป็นเทพในตำนานที่ทางพม่าก็ให้ความเคารพนะครับ
ครับ สวยมากนะครับถ้าเป็นผมก็คงไม่นั่งครับเพราะว่า
ครับ
มีอะไรทิ่มๆเยอะมากอันนี้ก็จะมีทิ่มๆนี่
<laughs> ใช่
นั่งก็ทิ่มขา
คือสมัยก่อนก็คงมีฟูกบางๆนะฮะรองก่อนนั่งนะครับคือจริงๆเอามาเนี่ยไม่ได้กะให้มาดูเฟอร์นิเจอร์นะจะให้ดู
ครับผม เอา
ลายสักพม่า
คลิปนี้ได้ดูสองอันเลยนะเนี่ย นี่คือยันของ
ยันของพม่าครับ
พม่าเหรอครับ
เท่มากนะฮะดูสวยงาม
อ๋อ
นะฮะมีสารพัดเลยคือจริงๆไงอ่านไม่ออกอยากรู้เหมือนกันอยากทำเป็นหนังสือเหมือนกันมีหลายเล่มเลยมีหลายเล่มเลย
โอ้โหเป็นหลายเล่มเลย
มีตัวอย่างมีหลายเล่มเลย
ยันพม่า แล้วก็มีเขียนไว้ด้วยว่าอะไรยังไงก็อ่านไม่ออกหรอกครับ
นี่ หนุมานอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆพระพิฆเนศป่ะฮะ
โอ้ เห็นว่าเป็นช้างเหรอครับแต่ก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่เห็นว่าเป็นช้างไม่แน่ใจมีแมวมี ไม่รู้ว่าจิ้งจกหรือเปล่า
ครับไม่รู้เหมือนกันยันอันไหนใช้อะไร
<laughs> ใช่
สมมติถ้าเรามีพี่น้องชาวพม่าก็ใครมีความรู้มาจากบ้านก็บอกกันได้นะครับ
ครับ
อันไหนคืออะไรขนาดของไทยเรายังไม่ค่อยรู้เลยครับ
อยากจะทำหนังสือแปลนะฮะเพื่อเผยแพร่
ครับ
นะครับ
จากตั่งพม่ามาจบเรื่องยันพม่าได้ยังไงก็ไม่รู้ เพื่อนๆแฟนคลับชาวพม่าของช่องพี่โอ๊คก็มีเยอะนะครับ ท่านใดอ่านออกหรือเคยรู้จักยันแบบนี้ก็คอมเมนต์ให้อ่านกันหน่อยครับ